ครับผมสวัสดีครับงานประจำทำนานะครับยามเช้านะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้พามาเบิ้งบรรยากาศนะครับปลาเขานะครับเนาะหลังจากที่งวนอยู่กับตะกแตนนะครับเนาะอาชีพใหม่ <laughs> ที่นี่อันนี้คือกขหกหนึ่งนะครับอายุอยู่ที่เจ็ดสิบสามวันแล้วนะครับ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่มื้อแล้วครับก็คือว่าเหลืออีกไม่กี่มื้อนะครับอาจจะได้เก็บเกี่ยวนะครับอาจจะถึงเดือนแล้วครับ ก็เพิ่งได้มาอัปเดตนะครับแปลงนี้นะครับเป็นกขหกหนึ่งนะครับ ข้าวนาปรังรอบที่สองนะครับ รอบที่สองแล้วนะครับผลผลิตกับรอบนี้เขาบอกว่าทำยากนะครับอาจจะ หลายๆตันนี่ถือว่ายากนะครับนะก็เฮาก็เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับสภาพอากาศนะครับ เรื่องของ ปัญหาเอาหญ้าบ่ค่อยได้นะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับฤดูกาลนี้ครับอย่างมีปัญหา อันนี้ก็ฮอร์โมนก็บ่ได้มาฉีดเลยนะครับนะฮอร์โมนบ่ได้มาฉีดแล้วก็ เพิ่งเพิ่งมีเวลาออกมาเบิ่งนะครับ หลังจากที่ง่วนอยู่กับ งานประจำน้ำแล้วก็ตะกแตนน้ำนะครับเนาะเฮาบ่ได้มาอัปเดตในเบิ่งนะครับเนาะ ช่วงที่ ว่านปุ๋ยรอบสามนะครับว่านปุ๋ยรอบสามแล้วก็ บ่ได้มาอัดฮอร์โมนเพิ่มอ๋อมีน้ำไหมครับเนาะ นี่ครับ ก็ ส่วนนี้นะครับแปลงนี้นะครับจุดจุดนี้จะเป็นจุดที่ ที่เขาว่าขึ้นนะครับแล้วก็มาสามนะครับเนาะ จุดนี้ที่จุดที่ผมมาสามนะครับ ก็กอมันก็ที่ระยะมันก็ที่ห่างนะครับ ก็เลยเห็ดให้ ครับกอมันใหญ่นะครับช่วงนี้ เริ่มออกห่วง เกือบที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับแต่ว่าจุดที่มันบ่งามก็หลายนะครับเนาะรอบนี้ก็มีปัญหาเรื่องของหญ้านะครับเนาะเป็นหลักนะครับ เอาหญ้าบ่ได้นะครับหญ้าหลายนะครับข้างบนนะครับฉีด ยา คุ้มเล่นแหละครับเรามาคุ้มคานะครับหลายรอบนะครับเหตุให้มีปัญหา เกี่ยวกับเขานะครับเหตุให้เขาชะงักได้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นช่วง อ่าท้ายแปลงข้างล่างนะครับมองเป้งน้ำนะครับเนาะ ว่าสิมาสูบน้ำครับบ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อฝนก็บ่รู้ว่าตกหอดหน้าบ่นะครับก็เลยมาเบิ่งมื้อนี้ครับ นี่นะครับ ว่างเขาของกขหกหนึ่งตอนนี้นะครับ ก็นี่ครับประมาณนี้ครับจะตอน นี้ครับ เริ่มออกห่วงสิมดแล้วล่ะครับ เริ่มสิกลมแล้วบ้านได้ฉีดฮอร์โมนนะครับเนาะ เฮาบ่ได้ฉีดฮอร์โมนเลยนะครับหลังจากที่ว่านปุ๋ยรอบสามไปนะครับ บ่ได้กันเชื้อราเลยล่ะ บ่ได้กันเชื้อราบ่ได้กันแบคทีเรียเลยบ่ได้กันหนอนเลย นะครับ มีเขาดีดก็มีนะครับเขาปนนะครับ เขาที่เฮาบ่ต้องการก็มีครับนี่ครับพวกนี้ นี่ครับ มีปนมานะครับ ช่วงนี้กับบรรยากาศยามเช้าๆนะครับเนาะช่วงเวลาประมาณหกโมงกว่าๆครับหกโมงครึ่ง นะครับ นี่ครับแปลงนี้ก็ ออกรวงพร้อมกันเมิดแล้วครับ จุดจุดนี้ก็ได้เป็น จุดที่สามนะครับจุดที่สาม ก็คือช่วงนี้คือน้ำมันไหลลงมานะครับมันตกลงนี้นะครับ จะเฮ็ดให้เขาขึ้นมาได้นะครับบางส่วนเขากับมาสามนะครับเนาะ มาซ้ำมาซ่อมนะครับ เขากติกอแง่นะครับเนาะ นี่ครับลักษณะกอเขา ก็จะกอแง่นะครับ ระยะห่างได้นะครับ แต่กอดีนะครับเนาะ นี่ครับห่วงก็ติประมาณนี้ครับ หมอกยังบ่ทันหมดนะครับเนาะ ฝนจะ ตกลงมาบ้างนะครับไม่รู้ว่าฝนตกหอดบ่นะครับ ช่วงนี้ก็จะงาม นะครับเป็นพิเศษเนาะช่วง ที่ว่าน้ำนะครับขังหลายนะครับช่วงที่ น้ำไหลลงมานะครับผักผ้าพวก ปุ๋ยพวกสารอาหารลงมานะครับอยู่นี่ก็ที่ ซึ่งระยะห่างมันได้นะครับเนาะ ระยะห่างมันได้ ครับนี่ก็พามาอัปเดตนะครับสำหรับ ข้าวนาปรังรอบนี้ครับ เพราะว่า รอบที่สองหรือว่าปังสองเนี่ยผลผลิตกับสู่ปังแรกไม่ได้นะครับเนาะ แต่เขาเบิ่งจากสายตากะ มันก็งามเป็นหมองครับบางหมองหมองบางงามก็มีครับ จุดทางบนนะครับเป็นหญ้านะครับส่วนไหล ครับ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับกับพื้นที่เก้าไร่นะครับที่ว่านะครับ เดี๋ยวผมเราติดตามมั้งครับผม ถ้ามีเวลากติมา เติมรับร่วงฮอร์โมน จักรอบนะครับ เพื่อ เพิ่มน้ำหนักนะครับเพิ่มน้ำหนักเพิ่ม ความตึงๆของเม็ดเข่านะครับ เม็ดเต็งตึงเม็ดใสน้ำหนักดีนะครับ อาจจะมาเพิ่มจักรอบหนึ่งนะครับเนาะถ้ามีเวลานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ